สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับปาดพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้แล้วครับผม อี พี สี่สิบสี่ ครับทุกท่านครับ อ่าล่าสุดเนี่ยหลายคนหลายท่านก็ลุ้นกันนะครับว่าเนื้อหาจริงๆเนี่ย จะออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลายคนหลายท่านก็ลุ้นกันครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับกลุ่มปิดเนี่ย อ่ามี เอฟ ซี เข้าไปเกือบ สี่พัน แล้วพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องอ่าต้องลุ้นกันว่าล้านจะแตกอีกหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะล้านแตกครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็บอกแล้วนะครับว่า อี พี นี้นะครับทำถึงมากนะครับ สุดแขนสุดขาเราเลยครับพี่น้อง ล่าสุดเราก็โพสต์แบบซี่นะครับ เตือนนะครับ โพสต์เตือนเลยนะครับว่า อี พี สี่สิบสี่ เนี่ย พรุ่งนี้จะมีข่าวใหญ่ทั้งประเทศสันพี่น้องป๊าดพี่น้อง ข่าวใหญ่ทั้งประเทศนะครับเราโพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ อ่าเราเนี่ยโพสต์แบบซี่แล้ว เอฟ ซี นะครับตกใจครับเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าเรื่องนี้ เรื่องอะไรนะครับพี่น้องเนื้อหาเนี่ยข่าวใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยบางคนก็บอกว่าเปิดโตแฟนไม่บอกบางคนก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือไม่บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้แน่นอนแบบมานี่ครับพี่น้องหรือว่าเรื่องอดีต หรือเปล่านะครับพี่น้องอันนี้ก็บ่ไม่ใครรู้ครับพี่น้องหลายคนก็ อ่าตั้งคำถามไปต่างๆนานานะครับพี่น้องจังท่านนี่นะครับก็บอกว่ามีแนวโน้มให้ลุ้นตลอดเลยนะพ่อนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าล้อลุ้นอีกแล้วท่านพี่น้อง ส่วนท่านนี้นะครับสงสัยนะครับบอกว่าข่าวใหญ่ต้องเกี่ยวกับละครที่จะเล่นแน่ๆนะครับพี่น้อง อย่างน้อครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า เปิดตัวแฟนสาวใช่ไหมหยอกๆนะครับ ส่วนท่านนี้นะก็บอกว่าข่าวอีกอย่างอีกน้อนะครับ อีกท่านนึงก็บอกว่าหวังว่าจะไม่ดราม่านะป๊าดพี่น้องอันนี้ก็ต้องลุ้นกันครับว่าจะดราม่าเหมือน อี พี ก่อนๆหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้นะครับก็บอกว่า รออยู่ในกลุ่มปิดแล้วจ้านะครับป๊าดนะครับ อีกท่านนึงก็บอกว่าจะเข้ากลุ่มรอๆนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าข่าวดีข่าวใหญ่แน่นอนเลยนะครับ พี่น้องข่าวดีข่าวใหญ่ ข่าวอย่างน้อนะครับ อาจจะ เปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอาจจะแถลงข่าวให้ เอฟ ซี ทราบ จะมีเซอร์ไพรส์นะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็บอกแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ อ่าส่วนท่านนี้ก็บอกว่าตั๊กแตนออกทริปกับผู้ใหญ่บ้านแน่ๆนะครับพี่น้องอันนี้ต้องรอลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านหนึ่งก็บอกว่า อ่าเฉลยศิลปินอีกสองคนที่จะขึ้นเวทีนะครับพี่น้อง ป๊าดเป็นไผ่น้อครับพี่น้องอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าค่ายนี้ทำถึงมากไม่เคยเอาเปรียบ เอฟ ซี เกินคุ้มจริงๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับพี่น้องป๊าดนะครับเอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านก็ลุ้นกันนะครับว่าข่าวใหญ่ระดับประเทศนะครับ ที่บอสบิ๊กบอกเนี่ยเรื่องอะไรนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับหวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับ FC ก็ล้อลุ้นกันครับพี่น้องเอานั่นแหละครับ อ่าล้อเบิงกับพี่น้องคืนนี้นะครับกลุ่มปิดนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับหนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ